ถ้าบ่มาข่อยสิไปเอิ้น
มาแล้วนะคะคนที่จะถูกตัดผม
เอาตัดเลยมาเลย
เพื่อนพัน
เออ
อิตาเลีย
เตรียมพร้อมนะคะ
อิตาเลียมาแล้วพี่นะ
เตรียมพร้อม
โอ้โห
โอ้
เอา นอนหลับก่อนโอ้โหลุง
โอ้ลุงพันธุ์มาดูเครื่องตัดผม
อันนี้เครื่องมือช่าง เอารุ่นไหนครับเครื่องมือช่างอ่ะ
เออ
เอารุ่นใหญ่เลยรุ่นใหญ่เลย
เอารุ่นนี้ก่อนเนาะ
ของญาติอยู่ไหนกดแล้วบ่
แบบนี้นะ
ลุง
หรือจะเอารุ่นนี้
อารมณ์ได้
ใช่มันไม่คมรุ่นนั้น
เรื่อย
ให้เลือก
น่ะ
รุ่นนี้ก็อย่างนี้นะ
ให้เลือก ให้เลือก
ป้าไทยบ้านไปเอามีดมาให้หน่อย
หรือจะเอารุ่นไฟฟ้า
อันใช่อยู่บ่เนี่ยของลุงพันธุ์กัน
รุ่นนี้นะ
แต
เออรุ่นนี้ล่ะอันนี้เอาไว้กันหนวดเนี่ยรุ่นนี้
่
โอ้มีหลายรุ่นเหลือเกินนะดี
นะ สรุปแล้วก็เอารุ่นนี้เนาะ
จ้า
อันนี้ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
ไฟมีไฟอยู่บ่ โอ้
หลับไปลุงพันธุ์ตื่นมาเสร็จ
นอกจากจะ ไม่อยากก็
โอ้โหท่าก่อนท่าก่อนแอค
ปิดตาตาย
เอาปิดตาตัด
ตาย
พันลุงปิดตาตัด
ได้เลยได้เลย โอ้โหโห โหโห เยี่ยว สามตัวตรงๆเด้องมไปให้ถือ
ของแท้
ตัดผม ปิดตาตัดผม
จ้า
ให้กับเพื่อนพันโอ้โห
หูหู
แจ๋วมองนั่นละ
โอ้โหเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
หูหูมาเลย
เอามองหูนั่นละก่อนเอาออกให้ข้างหนึ่งเด้อ ออกข้างหนึ่งข้าง
เชื่อ เอาย่าชีพไปไหนล่ะ
เข้าห้องน้ำ
นี่ไง
อ๋อ เอาแบบปิดตาเนาะ
เดี๋ยวถ้าเอาอีโพก่อน
โอ้ ไม่ขอเสนอว่าไม่ต้องปิดตาค่ะ
ค่ะอีพอบอกกำลังมาบอก
โอ้ปิดจมูกด้วย ลุงพันธุ์จะเบิ่งก่อน ลุงพันธุ์เพิ่นใส่หน้ากากแล้วนะ หน้ากากอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน
ติดตาหรือยัง ติดตาไว้นะ
จำ
<laughs> จ้า
โอ้
โอ้ยเอ้ยตัดได้เลย
อีหลีเฮ้ย
โอ้หายหัวหูหู
เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พันว่าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนี่ยมองเห็นมองเห็นเอาคิ้วคิ้ว
เฮ้ยตาคิ้วคิ้วคิ้ว
คิ้ว เอาแล้วลุงพันใจตุ้มตุ้มต่อม จะมีหูบนนอนานานา
โอ้เอ้ยเอ้ย
นิ่งนิ่ง
เอาแล้ววัน
ไอ้พวกมาเอาบ่
ลุงพันว่าโอ้
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไป
ในการ โอกาสหน้าจะมาบริการใหม่นะ จ้า
จะต้องไม่ต้องตัดบ่อย
เออเอาเลย
ลุงพล
สกินเลย
ตาม
ลุง
เหรอ
สะดวกตามสะดวก
พันจะบวชแล้วนะคะโกนนะทีนี้
โอ้
โกนแล้ว
จะได้ตัดบ่อยอันนี้เป็นรองเขาเรียกว่า
อืม
ว่า
ตัวไอ้เขาเรียก ตัวรองตัดในเบอร์4ครับใช้เบอร์4นะครับเริ่มจากเบอร์4นะครับ
อืม
อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับหัดตัด
ไปตาม ภาษา
มือใหม่ที่จะตัดผมได้นะครับนะ
เออลุงปืนมาตัดผม
จะต้องลอง
พ่อลุงปืนกับช่างดำมาตัดผมไหม
แบตเตอรี่ได้นะครับนี่
อืม
เบอร์สี่บอก
อันนี้เบอร์4ครับ เบอร์ใหญ่สุดแล้วนะครับ
โอ้ตัดแป๊บเดียวเอง
สำหรับมือใหม่ตัดก็จะ
มันเข้าอยู่บ่ลุงนี่นะ
เข้า จะได้จะไม่กลัวครับเรื่อง ว่าทรงผมจะออกมาสวยหรือไม่สวย
เออมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับมันเป็นมาตรฐาน
เอาเลย มาตรฐานที่ตัดผมทรงอันนี้นะบอกเพื่อน บอกเพื่อน
อ้า
เพื่อนจะไปบวชไหน จะเป็นหลวงตาไหนเพื่อน
เป็นโยมอุปถากให้เด้อ
เอาปิดตาตัดนะลูกระวังดีๆ
หนู
ระวังดีๆนะเพื่อนตัดตาปิดตานะเพื่อน
โอ้โห
ระวังหู
หมักซอสเด้อหมักเกลือ
อา
ระวังดีๆนะเพื่อนนะ
โอ้แจ๋วเลย
อืม
โอ้ยได้การได้การมาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานว่ะ
ทรงนี้คือทรงดั้งเดิม
อืม
ตั้งแต่เกิดมาแล้วเพื่อนเอ้ย
ของชอบอยู่แล้ว
อืม
ตัดเสร็จก็ยอม
<laughs> ทำหน้า
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ
พอ
อย่าขี้ดื้อหลายอย่าขี้ดื้อหลาย
อย่าล่อรีดออกมานะเพื่อนเด้อ
อย่าขี้ดื้อหลายห้อย มันสิเสียทรงนี่
มันมีทรงอยู่ป่ะ
อย่าพิงอย่าพิงพิง
ห้อยตัดออกมาประเดี๋ยวโอ
อืม้
ยเนาะ
เสียชื่อสร้างได้ลุงเอ้ย
เจ้ากระจังเฮ็ดไปทัวเนาะภาษีว่าอีกล่ะ
อืม
ลุงจะเสียชื่อสร้างลุงพลไหน
ก็ถือเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับ ลุงช่างบาร์เบอร์
ช่างบาร์เบอร์
ลุงสร้างบาร์เบอร์วะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ตัดผมใหม่ๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นนะเอาจริงนะครับเอาจริง
ปกติไปตัดก็คนไหน80คนไหน
แม่น ลุงเป็น
ตัดก็ตัดแบบนี้นะคล้ายๆนี่นะ
ทุกอย่าง
หลังจากเบอร์4เสร็จแล้ว
เบอร์อะไรอีกลุง
เราจะมาใช้เบอร์ 2
มาให้ทุกครบทุกเบอร์เด้อคุณลุงเด้อ
แต่ไม่ต้องห่วงดอกลุงไป
4 กับ 2
ลุงเป็นช่างตัดผมอยู่แล้วอยู่ที่กกอกก็ตัด
จ้า
ว่าลุงไป อันนั้นนะลุงไปเรียนที่ไหนนะลุง
ทีนี้เราใช้ ลองเบอร์ครับลองเบอร์เบอร์2นะครับใช้เบอร์2จากเบอร์4เบอร์2
อย่าตกใจนะเพื่อนเด้อเพราะว่าลุงเป็นช่างตัดผมอยู่
โอ้ยไม่มีปัญหา
ดูหน้าตา
อยู่กกอกเพิ่นเคยตัดให้อยู่ตัว
จ้าแมนพอเพื่อนไปหัดเพื่อนไปเรียนมา
ดูหน้าตาทำไมต้องทำแบบนั้น
ลุงพันธุ์บอกว่าคันหู
อย่าขี้ดื้อร้ายมา
ดีแล้วนะคะท่าทางนะคะลุงพันธุ์นะคะ นักกระเดียมบอกเพื่อนหรือว่าย่านหูขาด <laughs> ย่านหูขาดบอกเพื่อนหรือว่ายักกระเดียม
ทั้งคู่ทั้งคู่ ทั้งคู่ทั้งคู่กลัวทั้งคู่
กลัวทั้งคู่ลูก
กลัวไม่มีหูไปให้เมีย
<laughs>
เดี๋ยวไปหาเมียเมียจะบอกหูหายไปไหน
มีคนเอาไปแล้วเหรอ
อ่า
สำหรับคลิปนี้นะคะจบแล้วนะคะเพื่อนจ๋า9
จบแล้วบอก
นาทีแล้วค่ะลุง้
โอ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ยาที่กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บริ 3 คลิป4 คลิปผลบอกมือนี้นะ คลิปตัดผมอยู่ประมาณ3 คลิป4 คลิปผลบอก
เดี๋ยวคลิปใหม่นะเพื่อนนะ
ตรงๆได้ไหมเฮ้ยมันเบิ่งบ่ออกนี่
มันเพลินดีนะ
หน่อย
โอ้ มาตรฐาน ลุงช่างบาร์เบอร์
อย่าโก้มให้ซื่อๆให้ เดี๋ยวสิบอกแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกแล้วนะ
เนื้อฝ่ามืออรหันต์เนี่ยดิ
ขั้นเขียวเขาขั้นเขียวกับเปี้ยเลยได้
มันก็เหมือนเกียงแต่มันเป็นอะไร
พอลองเบอร์2เสร็จแล้ว นะ
ครับ
มันก็เป็นอันมันก็เหมือน
พอลองเบอร์2เสร็จแล้วต่อไปก็จะใช้หวีนะครับ
ผู้กล้องเขาทำงานอยู่กับผู้เลย
ต่อไปก็จะใช้หวี
ทำ
นะครับเพื่อจะแต่งทรงนะครับ
มันยังเหลือพอได้แต่งอยู่บ่
ผมนะบอก
จ้า
เรืออยู่เลยครับ
เอาเต็มที่เลย
เหลืออยู่ครับเหลือได้แต่งอยู่ครับ
อืม อย่าบอกใครเชียว
ใจ ถูกใจลุงช่าง
โอ้มีแหงเนี่ย
อืมมีแห้งบ่
อืม
นะ
เยี่ยม
โอ้
อยากหลับเลย
ขนาดพวกเรายังไม่มีโอกาสที่ ลุงช่างจะตัดผมให้นะลุงพันธุ์นี่มีวาสนานะเนี่ย
จ้า
เออ มีบุญและมีวาสนาด้วยนะ
มีทุกคนวาสนาน่ะ
โอ้ใครจะตัดหรือไม่ตัด
เออก็จะ
ใครจะกล้าตัด
ย่าไม่ตัด
มายาชีต่อไปแล้วเตรียมตัว
ไหว
<laughs> ไม่เราไม่ตัด
ไปพอตัดเสร็จแล้วออกมากลาย
ให้เพื่อนตัด
นานมากแท้
เป็นแม่ชี
พอฟื้น
ให้เพื่อนตัดซะเรายังไม่ได้จะไปบวช
อืม
ตามพอฟื้นก่อน
ให้เพื่อนพันไปเป็นอันหลวงตาซะ
อืม อืมเอ้า เพื่อนพันหลับซะแล้ว โอ้โหช่างมีความสุขเหลือเกิน
ยายการ
หาไม่ได้อีกแล้วแบบนี้ นะเงินก็ไม่ต้องเสีย นะถ้าไปตัดผมหัวเท่าไหร่ลุงพันธุ์
80 100
80 บาท 100 กว่า
ผู้ใหญ่ 100
หาที่ไหนได้เนาะ
เอออันนี้บริการโกนหนวดด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องจ่ายค่าตัดผมนะเพื่อนนะ
อืม
จ้า
โอ้โหหายากเลยแบบนี้นะพี่น้อง
ใส่เอาลงให้เราระบอกของเพื่อน
อะ
ยัง
ยัง
ไปเลยปล่อยมาหันละ
เดี๋ยวไปเลยไปเลยเพิ่นไปตัด
ลงมาเลยเพื่อนจะไปเปลี่ยนผืน
อ่า
เป็นอะไรเพื่อนอาการ
โอ้ยขักขนาดเลย นางคำผ้าเบิดแล้ว
<laughs>
เขาต้องขัดออกได้ดังกระพาน่ะเวลาตัดผม
แม่นบ่ลง
อือฮึ
เพราะว่าได้เขาจะต้องเอา
มีดโกน
โกนออกให้หมด
ไปที่บ้านไปเอามีดกับเขียงมา
เออ
<laughs> ลุงทำไมจะเอาหดโหดแก้มล่ะล่ะลุง
ขนมันมีขนหน้ามีขนครับ
โอ้
บอก
คนหน้าขนครับ
เอาออกจนเบิดบ่ลุง
อืม
ลุง
อย่าชีตกใจอย่าชี
ไม่ว่าทำไมตอนนี้นะคะอาการของลุงพันธุ์นะคะ
ทุกวันทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะเหมือนมากเลยอ่ะ ทำใหม่ดิทำใหม่ดิ อย่าดู
ทรงผมมันจะเปลี่ยนนะถ้าทำใบหน้าแบบนั้นน่ะ
จ้า
อืม
อันนี้ร้านอะไรนะคะลุง
อืม
นายพลบาร์เบอร์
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 เออได้หัวข้อแล้ว
ได้หัวข้อแล้วนะคะนายพลบาร์เบอร์
อืมอืม
ไม่ใช่ลุงช่างบาร์เบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายพลบาร์เบอร์ตัดผมให้กับนายพันบิวตี้
เดี๋ยวไปตามลูกค้าให้ก่อนนะ
เอาไปตามลูกค้าให้อีกนั่นน่ะนะ ไม่ธรรมดาด้วยเนี่ยร้านเนี่ย
เหรอมีลูกค้าอยู่บ่
<laughs> มีรออยู่
มีลูกค้ากล้าเข้าร้านอยู่บ่เนี่ย
เดี๋ยวไปถามก่อน
โอ้ยลุงพันธุ์แกจะหลับจริงด้วย เออ
ขึ้นมาไม่ดีแล้ว
มันยาก
ทำไงดี
จะเอาเครื่องมือมาถ่าย
อะไรเนี่ยลุงวิกโกนด้วยเหรอ
โอ้ลงคลิปไม่ได้
มีผม
อะไร มีผมเหรอ ทำหล่อเลยเพื่อนเอ้ย
โอ้ยรอ
จ้า
ถ้าไปเข้าร้านเนี่ยต้องเสียเงิน100นะถึงจะได้สวยอย่างเงี้ย
ได้
ที่เสียงสั้น ลง
ป้าดาไปซื้อเลยหลังป้าดา
เอาย่าเขาลงคลิปอะไรนะ
ลงที่ไม่ได้หรอก ของยาไม่ได้มันหมุน
หมุนแท้
ระบบล่มเอาเครื่องนี้มาถ่าย ลงเครื่องนี้
ที่เป็น มันเป็นทั้งสองเครื่องหรอ
นั่นแหละลงเครื่องนี้นะเครื่องนั้นลงไม่ได้
เป็นอย่าง
ลงไม่ได้
ป้ายาก็เลยเอาเครื่องนี้มา
เป็นอย่าง
มันไม่ให้ลง
มันหมุนไม่ลงลงไม่ได้
เอา
เลยเอาเครื่องนี้มาถ่าย
ลงเครื่องนี้ลงใครเลยค่ะ
อันนี้ก็ตัดไปเฉยๆเลย เต็ม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊บแม่น้องหมีนะคะ
ต้องไปลบ <laughs> มันเต็ม <laughs> ไม่ลงไม่ได้
ค่ะเข้ากันนะคะ
มาที่ร้านนะคะ ลุงพลบาร์เบอร์นะคะลูกค้าก็
อืม
ลุงพันอะไรนะ
ลุงพันธุ์บิวตี้
ลุงพันบิวตี้
อืม อันนี้ลูกค้า VIP เด้อ อืม ดูแกจะหลับจริงๆด้วยนั่นเคลิ้มแล้ว เอ๊ะลุงพันธุ์นี่ โดนลุงช่างตัดผมมากี่ครั้งแล้วที่กกอกกี่ครั้งลุงพันธุ์กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
เนาะจำได้อยู่เด้ตอนนั้นน่ะ
ครั้งที่สอง ครั้งนี้ครั้งที่สอง
เออนี่ครั้งที่สองแล้วเนี่ย ตอนนั้นตัดอยู่หน้าบ้านไงที่ต้นมะยมอ่ะ เออ
ดูก็เดี๋ยว
โอ้อ่ะเร่ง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 อ่ะเร่ง
เอ้ย เอ้ย
วันนี้เป็นวันสิ้นใจของ นายพันชัย
ผู้พันผู้พันผู้พัน
ไทยบ้านนอกเด้อ
ผู้พัน
พวกเราชาวคณะยูทูบเบอร์ นาลุงพล ไว้อาลัยแด่การจากไป โดย
ตามมาตามมาแต่ไม่ถึงสักที <laughs> อันนี้มาไหม
มา
อย่าให้เรียกมันครั้งที่สามนะ
อืม เออเออมาก็ได้อีกหนึ่งคลิป
เออเออ
พวกเราชาวยูทูบเบอร์ ขอไว้อาลัยแด่การจากไป อย่างไม่มีวันกลับ
ดา
ผู้พันผู้หมื่นผู้แสนผู้ล้าน
ดา
ต้นลุกจะได้
ก็ได้อยู่ไหน
เออแกบอกว่าแกไปนู่นแล้วแกจะมารีบมา
ไปไหนนะ
ไปด้านหน้านั่นล่ะไม่เฮ็ดหยัง
ไปปลูกต้นไม้เหรอ
ไม่หลงไม่ได้
อืม มีบุญ มีบุญอยู่ข้างบน
ไหนที่ไหน
บนหลังคา
ไม่ใช่ไม่ใช่มีบุญมันมีตัวละลายตัวนึง
เออมีบุญมีบุญขึ้นหลังคาแล้ว
มีบุญเมื่อกี้มันก็ไปนี่
นะ กิ้งมาเป็นขนมเลยดู
แมวน่ะจะขึ้นไปเอาปลาที่เราเอาไว้หลังตู้เย็นน่ะตกลงมา
เออ
แล้วหมาก็เอาไปกิโล
เสืออะไร
วิดีโอก็ประมาณนี้นะคะสองคลิปเต็มๆ
ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนพันนะคะ หลับแล้วเป็นกำลังใจให้เพื่อนพันนะก่อนหูจะขาด
ก่อนหูจะขาด
ก่อนหูจะขาดด้วย
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเอาหูไว้หรอกจริงๆอ่ะ
เพราะเรียกไม่ค่อยได้ยิน
มันไม่ได้
เป็นกำลังใจ
เอาออกน่าจะดี
ให้ลุงช่างนะคะ ที่ทำให้ยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้พูดเป็นทางการนะจริง ๆนะคะ ก็ขอบคุณ ลุงช่างนะคะ ที่ทำให้ ยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนที่ ในนาให้เรามีคลิป แล้วก็ให้ลุงพันธุ์ไม่ต้องเสียเงินตัดผม นะคะลุง
ถามแกหรือยังแกบอกอยากเสียเงินหรืออยาก ให้ตัดแบบนี้ให้
ให้ตัดลุง นะคะนี่แหละอยู่กับลุงนะคะ มีแต่ ดีๆทั้งหมดนะคะ ไม่มีเสียเงินนะเพื่อนเนาะ แทนที่จะได้เสียเงิน80 บาทก็ไม่ได้เสียสักบาท ค่าไฟก็ไม่ได้เสีย
กลับไปบ้านในเมียหอมซ้ายหอมขวาเลยทำไมหล่อจังใครตัดผมให้
ใครตัดลุงพล
จ้า
ลุงพลตัดให้โอ้ดีใจแล้วเพื่อนเอ้ยบัดนี้
จ้า
แมน แต่ค่อยไม่เอาค่อยผู้หญิง
ไม่เอา ไม่เอา
ค่อยไม่เอาแต่
เราก็จะหอมซ้ายหอมขวาเหมือนคุณลุงหอมคุณป้าน่ะล่ะ
แมน
แบบอย่างที่ดี
ขอบคุณลุงช่าง
มาแล้วลูกค้ารายที่สอง
ลูกค้ารายที่สองเยิง
เอ้มาแล้วมาแล้ว
ลูกค้าลูกคนที่สองเยิงกล้องมาแล้วนะคะขอบคุณลุงช่าง
ปกติไปตัดนะตัดอยู่หันนะเพิ่นเอา80 บาทเนาะเพิ่นกันเพิ่นอะไรต่างๆ ก็เลย100 บาท พอดีเลย
แต่สิ่งดีๆนะคะ พูดไปน้ำตาจะไหลพอแล้วสวัสดีค่ะ
ต่อพ่อเพื่อนเด้
ลงคลิปมันลงไม่ได้
ลงมาได้คือกัน
ซาลอนผู้หญิง
ชาลอน
ผู้ชายนะบาร์เบอร์นะวะลุง
ชาลอนก็เป็นร้านตัดผมธรรมดาละชาลอน ถ้า beauty salon มันก็ทำเกี่ยวกับ
มันก็ถือกล้องในกล้องหน้าบอก
ผู้หญิงผู้ชาย
มีร้านตัด
ร้านซาลอนก็ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ทุ่งนา
beauty salon
ประจำโคก
ร้าน beauty ก็ร้านเสริมสวยร้านอะไรทั่วไป
ที่ถามนี่จะตั้งหัวข้อ
ลูกค้ารายต่อไป
ตอนนี้ก็
ต่อคิวนะคะ
ดูตัวเองดูช่อง
ตอนนี้
อีพ่อกับพ่อตาหลา
นู่นดูกล้องนู่น
ตอนนี้ก็ skinhead นะครับ
คิ้วออกมาคิ้ว
เอาไว้ซะไป
เอาออกนะไหม มันจะได้เลี่ยงกันเด้อ
<laughs> เอาไว้ซะ
ฮะ
คิวมาหน่อยเอาไว้นี่แหละ
ไม่มันโศกมันเด้งออกมาไงคิ้วเดียว ถ้าอันนั้นน่ะถ้าเป็นร้านน่ะเขาจะแต่งคิ้วด้วย
ไทยบ้านบ่ตัดบ่ skinhead
เขาใจคิ้วมันเรียบนี่
นะ
แต่จะเอาเลยจะเอาออกมันจะเป็น วักเป็นเวรไป
เป็นวักเป็นเวร
บวชแล้ว
ใส่หัวไป
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย
โอ้ อย่าบอกใครเชียวพี่น้อง
เออ
แทบจะไม่เห็น
หล่อเกินใครประทับใจที่สุด
เออ
โอ้จริง
อ้าว ประทับใจทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น
เซยอีกมีการเซยผม
เฮ้ยยังเหลืออยู่ไหนโอ้นึกว่าหมดแล้ว
ไปส่องกล้องดู
เออโอ้ได้การ skinhead เลย
ซึ่งหล่อประทับใจเขาไม่ต้องไปใส่แล้วบ้านนี้นั่น
มา
โอ้ยังบ่ตัด
ตัด
วันอังคารพอ
มาพ่อมา
เล็ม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 
เดี๋ยว ไปลุกขึ้น
เดี๋ยวรอช่างดำบ่ตัดผมยาวนะมา
ลูกค้าค่อยมาแล้วมา
ยัง
โอ
บ่ทันตัดยังว่า
้ยคักเด้บาดนี้
โอ้ยเจ้าไปยังเนาะ
ตัดเล็มยังวะ
นั่งนั่งพ่อ
เล็มคาง
นายพัน
ถือกล้องมาแล้วเอากล้องมานี่
ท่านผู้หมวดเนี่ย
เออ
นายพันตัดให้เพิ่นเด้อเจ้าล่ะเพิ่น
เราถ่ายกล้องหน้า
จ้า
เอาแล้วนะเจ้าเป็นช่างเด้อ
เอามันกลับก็ได้บ่โห
ฮะ
กลับกล้องก็ได้บ่
กลับบ่ได้ต้องเอาไม้เลย
เอาไม้หน้าไม้ก็ได้
กับกล้องเร็ว
เอาสกินน้อยๆ
โอ้ได้เลย
กลับกล้องก่อน
เดี๋ยวกลับกล้องก่อนกลับไปไหนนี่มันมีกราฟโหกล้องเจ้าปืนตัวนี้
กดลง
เดี๋ยว
เอามาเป็นเอาให้เพื่อนเนี่ย
ดูช่างก่อนนะจะปิดตาตัดให้นะครับ
ที่บ่ยับมาที่จบ
มันไกลโพดพวก
ให้มันย่างอ้อมได้ไหมให้
มันไกลปักพอถึงครับปักพอ
ทาง
โอ
ถึง้
ยสว่างป่านหยังบ่านี่
อืม
ขาติดขา
ลูกค้ารายที่สองมาแล้ว
พ่อเอาอะไร
พูดตัดผมวันพุธบ่
ตัด
อัน
เอา
เลย
นี้
คลัม
มัน
เอสป่ะ
เนี่ย
มีปัญหาหยังพวก
ฮะ วันนี้วันอะไร
วันพุธ
นะวันพุธ
ตัดเลยตัดเลย
พุธเหนียวซับเด้
พุธห้ามตัดพฤหัสห้ามโกน
เอาละเอาละ เอาที่เขาสะดวกก็แล้วกัน สะดวกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละโว้ย
บ่มีวันดอกตัดได้ทุกวันเลย โอ้คือช่างแท้ว่า